งานวิจัยด้านการเพาะเลี้ยงเห็ดเผาะบนพื้นที่สูง เห็ดเผาะหรือเห็ดถอบเป็นเห็ดป่าที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงชนิดหนึ่ง ที่รู้จักกันทั่วไปทางภาคเหนือของประเทศไทย จัดเป็นกลุ่มเห็ดเอคโตไมคอร์ไรซาต้องอาศัยอยู่ร่วมกับรากพืช ส่วนใหญ่พบในป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ และป่าสนเขา แบ่งเป็น 2 กลุ่มได้แก่ กลุ่มเห็ดเผาะหนัง และกลุ่มเห็ดเผาะฝ้าย การใช้ประโยชน์ของเห็ดเผาะนอกจากนำมาบริโภคเป็นอาหารแล้ว ยังมีสรรพคุณทางยา คือมีฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็ง ป้องกันวัณโรค และช่วยลดน้ำตาลในเลือด อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเห็ดเผาะไม่สามารถเพาะเลี้ยงในสภาพโรงเรือนได้ รวมทั้งความเชื่อดั้งเดิมที่สืบต่อกันมาเกี่ยวกับการเกิดของเห็ดเผาะ ที่กล่าวว่าต้องเกิดไฟไหม้ก่อน เห็ดถึงจะออก ทำให้เห็ดเผาะตกเป็นจำเลยของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นสาเหตุของการเกิดไฟป่า และปัญหาฝุ่นควันที่เป็นมลพิษ สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง ได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงเริ่มศึกษาวิจัยด้านการเพาะเลี้ยงเห็ดเผาะ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรในการสร้างรายได้มาตั้งแต่ปี 2560 ประกอบด้วย การสำรวจและรวบรวมความหลากหลายของเห็ดเผาะ การศึกษารูปแบบของหัวเชื้อเห็ดเผาะ และอายุการเก็บรักษาที่เหมาะสม การศึกษาการเข้าสู่รากพืชอาศัยของเส้นใยเห็ดเผาะในกล้าไม้วงยาง และการศึกษาวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดเผาะในสภาพธรรมชาติร่วมกับชุมชน โดยมีผลการศึกษาดังนี้ การสำรวจและรวบรวมความหลากหลายของเห็ดเผาะบนพื้นที่สูง ที่เป็นแหล่งเห็ดเผาะที่สำคัญ 8 พื้นที่ จำแนกเห็ดเผาะได้ 3 ชนิด ได้แก่ เห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะหนัง และเห็ดเผาะสิรินธร โดยเห็ดเผาะหนังเป็นที่นิยมของผู้บริโภคมากที่สุด เนื่องจากมีเนื้อสัมผัสและรสชาติดี ดังนั้นจึงคัดเลือกเห็ดเผาะหนังมาศึกษารูปแบบของการทำหัวเชื้อ และอายุการเก็บรักษาที่เหมาะสม ต่อการนำไปเพิ่มปริมาณเชื้อในสภาพธรรมชาติ ร่วมกับการศึกษาการเข้าสู่รากพืชอาศัยของเส้นใยเห็ดเผาะในกล้าไม้วงยาง ทั้งนี้พบว่าหัวเชื้อดอกเห็ดแห้งที่มีอายุการเก็บรักษาประมาณ 1 ปี และหัวเชื้อน้ำสปอร์เห็ดที่มีอายุการเก็บรักษาไม่เกิน 6 เดือน ยังคงมีประสิทธิภาพในการงอกของสปอร์เป็นเส้นใย และสามารถเข้าสู่รากพืชได้ตั้งแต่อายุ 1 เดือน ส่วนหัวเชื้อเส้นใยเห็ดมีการเจริญเติบโตช้า และต้องมีการต่อเชื้อทุก 2-3 สัปดาห์ ไม่เหมาะต่อการนำไปใช้ในสภาพธรรมชาติ การศึกษาปัจจัยบางประการที่มีผลต่อการเกิดดอกเห็ดในพื้นที่ที่เกิดไฟไหม้และพื้นที่ที่ไม่เกิดไฟไหม้ พบว่าอุณหภูมิความชื้นและปริมาณน้ำฝน เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการเกิดดอกของเห็ดเผาะ โดยเฉพาะความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างวัน ซึ่งมีค่าอยู่ที่ 14-15 องศาเซลเซียส และมีความชื้นสัมผัสในอากาศไม่ต่ำกว่า ในการทดลองเพิ่มปริมาณเห็ดเผาะโดยการเติมเชื้อร่วมกับต้นไม้ในสภาพธรรมชาติในแปลงทดสอบ โดยใช้อัตรา 500 มิลลิลิตรต่อต้น จำนวน 2 ครั้ง พบว่าต้นยางนาและต้นตะเคียน มีเห็ดเผาะเกิดขึ้นหลังจากใส่เชื้อ 1 ปี และในการนำกล้าไม้ที่ใส่เชื้อเห็ดเผาะแล้ว 1 ปี ไปปลูกทดสอบ พบว่าเห็ดเผาะจะเริ่มให้ผลผลิตในปีที่ 2 เช่นกัน โดยเห็ดเผาะที่พบเกิดอยู่ใต้ใบไม้ที่ทับถมกัน และไม่มีการเกิดไฟไหม้มาก่อน จากการศึกษาพบว่าเห็ดเผาะสามารถเพาะได้โดยใช้วิธีการเพาะร่วมกับการปลูกต้นไม้ที่เป็นพืชอาศัย เช่น ยางนา ตะเคียน เต็ง รัง และสามารถให้ผลผลิตอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่ต้องทำให้เกิดไฟไหม้ อันจะเป็นการช่วยให้ชุมชนบนพื้นที่สูง สามารถมีเห็ดเผาะสำหรับบริโภค และเสริมรายได้ทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืน อันจะเป็นการช่วยให้ชุมชนบนพื้นที่สูงกว่า 25 ชุมชนใน 7 จังหวัด สามารถเพาะเลี้ยงเห็ดเผาะสำหรับบริโภค และเสริมรายได้ทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืน ควบคู่กับการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย